น จังแม่น
กินผักเลยเยอะ
ลำบาก
ๆกะหล่ำหลายๆ <laughs> จ้า ขายของดีๆหมานๆ ทำมาค้าขายทำอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ
ต้องหมั่นขยันที่นั่นลำบากมากกว่าเมืองไทย ต้องเก่งภาษาต้องได้บ่แม่น
ใส่หูหมูด้วยนะเพื่อนๆ
ง่ายๆต้องเรียนเขียนอ่าน
กินข้างแคบหมูจ้ะ
สู้จนแรงหมดเจองานโหดๆจนแทบจะคลานตำแหน่งแค่พนักงานลูกจ้างทั่วไปอยู่ในต่างแดน เงินหมื่นเงินแสน จังแม่นนี่มันหายากเบื้องหลังมาดามลำบากหน้าฉากแก้มขาวเป็นแมน กลับมายามบ้านจิตใจบ่อันจน
อร่อยมากเพื่อนๆแซ่บๆจ้ะ มาเด้อ
กระเป๋าแบนขากลับขายฮอดสร้อยแหวนมาดามตังแดน จังแม่น ลำบาก
เหนื่อยฮะ ไฟบ่เปิดได้มื้อนี่ เปิดแล้วมันแสบตาเพื่อนๆ ตามันเป็นไดอายมันแสบตา แค่นี้ก็สว่างแล้ว ฟังครูอาริยาร้องเพลงให้ฟังโอ้ย กินตำบักหุ่งไปน้ำแสบแสบแห้ง <laughs> วันที่16ซื้อหวย จากทางเมืองไทยอ๋อ ฝันดีไหมเจล่า ฝันได้ตัวไหน เขียนมาบอกหน่อย
สาวเมืองอีสานจากบ้านมานานทำงานไกลถิ่น เหมือนนกน้อยที่โบยบิน
ส้มตำขนมจีน <laughs>
หา กินค่ำมาคืน รัง มาอยู่เมืองนอกใครๆก็บอกชีวิตดีจัง
ส้มตำขนมจีนใส่หูหมูกับปลาหมึกจ้าน้องมาเด้อ มาจ้ากำลังคุยกับเชียร่าอยู่เลยเนี่ยเชียร่าอยู่วันเนี้ย
บ่เห็นเบื้องหลัง
น้องเชียร่าอยู่ด้วยจ้าน้องพดล
ชีวิตรุงรัง บ่เป็นจังคือเว้า เหนื่อยท้อเพียงไหน ก็ต้องทนเอา
<laughs> มาจ้าเพื่อนๆมาเด้อ
ชีวิตมาดาม ได้ผัวจนคนก็เหยียดหยาม
อืม
ชีวิตมาดามไผว่ามัน
แซ่บ
ง่าย บางมือนั่งท้อก็ต้องไปต่อห้ามเจ็บห้ามตาย
55 user ด้านบนมานะคะ
ครอบครัวรอกินมากมาย อยากขอบรรยายความในใจให้ฟัง
วันนี้พี่หนิงเหนื่อยมากน้องนพดล พี่ไปช่วยลูกสาวป้ามาเก็บบ้านเขาย้ายบ้าน
ใจ
พี่หนิงเหนื่อยมากเลยวันนี้
คนเว้า ดูถูกมากมาย ใส่บ้านหลังใหญ่ ใส่ รถคันโก ใส่ให้ใส่นา ใส่ทองคือบ่ใส่ทอโซ ชีวิตมาดามบ่โก แต่งตัวโลโล คำว่าโกบ่มี เว้าจากใจอีหลี คนมีบ่เข้าใจดอก คนจนนี่เว้าบ่ออก ก็เลยอยากบอก อยากเล่าให้ฟัง
<laughs> ซื้อหวยบ่ถือ พี่หนิงแฮงบ่ซื้อเลย
ลำบากเพียงไหน ก็ต้องทนไป เพราะคนข้างหลัง ปัญหานั้นมีสุอย่าง มาเด้อมาฟัง สิได้ เข้าใจ
มาเด้อจ้ะเด้อ แซ่บพี่น้องมามา